สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้เอาดอกไม้สวยๆมาฝากกันแต่เช้าเลยนะคะ เช้าวันที่สิบห้า พี่หมีตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษนะคะ เวลาตอนนี้ประมาณ ตีห้ากว่าๆของสวีเดนค่ะ วันนี้พี่หมีมีนัดกับคุณหมอจะไปผ่าตัดไส้เลื่อนค่ะ พี่หมีก็ได้งดอาหารและก็งดน้ำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เช้านี้ลูกชายแมวก็จะขับรถไปส่งพี่หมีที่โรงพยาบาลค่ะ เป็นห่วงพี่หมีอยู่นะคะ เพราะว่าพี่หมีอายุเยอะแล้วค่ะ ปีนี้พี่หมีอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ ก่อนไปพี่หมีก็จะต้องลงไปทำเครื่องทำความร้อนในห้องใต้ดิน ก่อนค่ะ
Jag kan ta den hemma.
Ja, men jag tänkte hämta den nu så kan jag titta lite grann före.
Jaså? Men du kan titta lite kan före när du tvättar bilen.
Och så ska jag fylla på pellet.
เครื่องทำความร้อนจะใช้เม็ดอัดของต้นไม้เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปแล้วเครื่องก็จะส่งความร้อนขึ้นไปบนบ้านค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเพลเลตนะคะ สำหรับ ไม้ที่เขาเอามาทำเป็นเม็ดอัดเล็กๆแบบนี้ค่ะ หน้าหนาวเราจะเสียเงินค่าซื้อเม็ดทำความร้อนนี้แพงมากๆนะคะ ถ้าเราอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าเช่าบ้านเขาส่วนนี้เราก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ เพราะว่ามันรวมอยู่ในค่าเช่าบ้านค่ะ แต่ถ้ามีบ้านเอง
Jag bra fylla på mera.
นั่นหมายถึงว่า คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากๆเลยค่ะ
Sånt alltså.
แม้มีต้นมะลิจากไทยและก็ต้นแก้วมังกรด้วยนะคะ ตรงนี้ ได้เวลาที่พี่หมีจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ Glöm inte tippningen นะ ที่สวีเดนเขาจะไม่ให้ ญาติไปเฝ้าที่โรงพยาบาลนะคะ เราต้องรออยู่ที่บ้าน รอแค่ให้หมอหรือพยาบาลโทรมาให้เราไปรับ หรือว่าจะต้องพักที่โรงพยาบาลเขาก็จะบอกมานะคะ
ตรงนี้ที่นี่สถานีรถบัสนะคะ
ได้เวลาไปรับ พี่หมีกันแล้วค่ะ เราขับรถมาด้านหลังของโรงพยาบาลนะคะ มารับที่ทางด้านหลังของแผนกฉุกเฉินค่ะ พี่หมีนั่งรถเข็นมาแล้วค่ะ มองเห็นไกลๆด้านในนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ค่ะ ยิ้มสู้เลยนะคะ เมื่อเห็นหน้าเมียมาค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะ เป็นการ ลำบากที่พี่หมีจะเดินนะคะ
Jag vill inte börja i onödan där.
Ja.
ลูกชายทำหน้าที่ดูแลค่ะ
Har vi den?
ลูกชายทำงาน เกี่ยวกับดูแลคนแก่ที่
Jag är hemtjänsten.
Här är vi hemtjänsten.
สวีเดนนะคะ
Ja, du vet jag. Hur kan
Nu är vi uppe.
วันนี้พี่หมีก็ต้องนอนในห้องนั่งเล่น ที่แกชอบนั่งดูทีวีนะคะ เพราะว่าขึ้นไปชั้นบนไม่ไหวค่ะ โอ้ยอึบอึบอึบค่อยๆค่ะ ตึง ขอแค่มีทีวีให้ดู พี่หมีก็อยู่ได้แล้วค่ะคว้ารีโมทนอนดู
โอเคไหม
Okej.
ทีวี สู้สู้ค่ะ
Det var väl bra.
Ta en, en sån enkel sak som, som
Ett.
เจ็บไหม
Ja, ja.
เจ็บเหรอ
Ja.
โอเค ดูมุตวีละ
ไม่สบาย
ไม่สบาย อืม โอเค งั้นติดตามพอเทียวเวีย โอเค